กฎหมายมหาชน ที่สะท้อนหลักกฎหมายธรรมชาติ ที่สะท้อน ปรัชญาการตีความจากฝรั่งเศสก็แพร่ไปทั่วยุโรป ไปอังกฤษ ข้ามไปอยู่ใน ทวีปอเมริกากลางอเมริกาใต้ พูดง่ายๆก็คือว่า ตั้งแต่ประกาศเอกราชอเมริกาและทำรัฐธรรมนูญอเมริกันและปฏิวัติฝรั่งเศส จนกระทั่งถึงต้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย นิดๆมีประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ทั้งโลกเนี่ย ยี่สิบ กว่าประเทศส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป ในอเมริกาเหนือ ในประเทศที่ใช้อังกฤษภาษาอังกฤษเช่น แคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์เสมอภาคทางกฎหมาย ความเสมอภาคทางกฎหมายนี่แปลว่าอะไร แปลว่า คนถูก กฎหมายบอกว่าเท่ากัน แต่ว่าในความเป็นจริงมันเท่ากันไหม ไม่เท่ากันหรอก นายทุน มีเงินเป็นพันล้านมีโรงงานใหญ่โตหลายแห่ง กับกรรมกร ผู้ใช้แรงงาน มีภรรยาหนึ่งลูกสอง วันนี้ยังไม่รู้จะเอาอะไรจะกินเลย นักศึกษาลองดูนะ เราพูดถึงค่าเพิ่ม ก็คือกรรมกร แต่กรรมกรได้ค่าตอบแทนสองบาทนายทุนซึ่งเป็นผู้ลงทุนได้ค่าตอบแทนเป็นกำไรสิบห้าบาท นี่ก็คือการกดขี่ขูดรีด คาร์ล มาร์กซ์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอยากนั้นเลยต้อง ทำลายนายทุนให้หมดโอนทรัพย์สินทุกอย่างมาเป็นของรัฐ ให้กรรมกรเป็นเจ้าของ ความคิดนี้ นำไปสู่การ ปฏิบัติคือปฏิวัติรัสเซีย ล้มพระเจ้าซาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จ แล้วขยายมาที่จีน เหมาเจ๋อตุงไล่เชียงไคเชกออกไปได้ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกิด การต่อต้านการกดขี่ข่มเหง เห็นไหม การเอาเปรียบกระแสแรก กระแสที่สอง เกิดสิ่งที่เรียกว่าเผด็จการชาตินิยม เขาเรียกว่า National Socialism เป็นเผด็จการชาตินิยม เผด็จการอะไรบ้าง เผด็จการฟาสซิซึม มุสโสลินีในอิตาลีฟรังโกในสเปน นาซิซึม ฮิตเลอร์ จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เห็นไหม พอแพ้ พวกนี้แพ้สัมพันธมิตรกระแสนี้ก็เลยหายไป หมดโลก ส่วนประเทศตะวันตกนั้นน่ะเขาก็คิดว่าจะแก้ยังไงก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า welfare state welfare state เนี่ย คือรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการนี่แปลว่าอะไร
ไม่นาน แล้วแผ่นดิน
รัฐสวัสดิการนี่คือการที่รัฐ
กลับมา
ลงไปคุ้มครองคนที่อ่อนแอกว่า
จะทำอย่างที่ตรง ขอให้เธอจงไว้ใจ
ให้ผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกรเนี่ยสามารถตั้งสหภาพมาสู้กับนายจ้างได้ มีการประกันสังคมเพื่อให้คนเหล่านี้มี
ในไม่ช้า
สตังค์รักษาตัวเองเวลาเจ็บไข้
ให้
และผู้พิการ
ประชาชน
วันนี้จริงๆแล้ว มันก็มีกระแสหลักๆที่ตอบโต้กันอยู่สองอันเท่านั้นนะ
ในไม่ ความ
อันนี้ ซึ่งเป็นประเทศตะวันตก
ไทย
กับอันนี้ซึ่งก็คือจีนอย่างเดียวแล้ว ส่วนเผด็จการชาตินิยมเนี่ย มันแพ้สงครามโลกครั้งที่สองมันก็เลยหมดไป เพราะฉะนั้นในยุคที่สี่เนี่ยนะรัฐธรรมนูญของประเทศทั้งหลายจึงลงไปอุ้มชูคนอ่อนแอกว่านี้ เป็นยุคที่เกิดขึ้น ใน ยุโรป นะ โดยเฉพาะประเทศที่เอาระบบ ระบบการปกครอง ระบบรัฐสภาแบบอังกฤษไปใช้